11 จาก UN สนักฟาร์มนะ ตัวนี้พ่อชื่อนะมิสเตอร์ VR 206/8 V8 นะ
V8
V8 นะ
206/8 นะครับ
ครับผมจาก UN สนักฟาร์มอุทัยธานีกลุ่ม UN สนักฟาร์มเป็นผู้ฝึก และตามมาด้วยอันดับที่ 12 พ่อชื่อมิสเตอร์ MR
MCC โพเลตสโมกนะครับ 14/9
MCC โพเลสโมกนะตัวนี้ โอเคนะจากโอเลฟาร์มนครราชสีมานะครับกลุ่มผู้ฝึกตักโซน แคทเทิลลำดับที่ 13 มิสเตอร์ V8
458/7 ครับ
458/7 นะจาก
โนเวลครับ
DG แรดกำแพงเพชร DG แรดนะครับกลุ่มผู้ฝึก และหมายเลขอันดับ 14 นะครับพ่อชื่ออะไรครับ
PBF Harley Benzo นะครับ 358/6 นะครับ
จากลุงชาวฟาร์มสุพรรณบุรีกลุ่ม 12 breeder และลำดับที่ 15 พ่อชื่อ
BRC Dustin นะครับ 376/8 นะครับ
จากลุงชาวฟาร์มสุพรรณบุรีกลุ่ม 12 breeder เป็นผู้ฝึกลำดับสุดท้ายหมายเลข 16 พ่อชื่อ
MRTS นะครับ 386/1 นะครับ
จาก RCR รุ่งเจริญฟาร์มกาญจนบุรีกลุ่มผู้ฝึก 12 breeder เช่นกันครับ
ครับลองดูจำนวนโคในสนามนะครับก็ บ้านเรานะครับเริ่มที่จะให้ความสำคัญกับการประกวด group class กันมากขึ้นนะครับย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับจะมีอยู่ไม่เกินจาก 2-3 กรุ๊ปนะครับเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่ามาในสนามนี้นะครับลองสังเกตนะครับก็วัวกรุ๊ปที่1นะครับสำหรับ ฟาร์มก็คือ UN นะครับก็จะเป็นพ่อของกรุ๊ปแรกเนี่ยที่มีอยู่4ตัวนะครับก็จะมีเพศผู้1ตัวนะครับแล้วก็เพศเมีย3ตัวกรุ๊ปนี้ก็คือเกิดจาก V8 206/8 นะครับแล้วก็กรุ๊ปที่2นะครับจากฟาร์มโอเล่ฟาร์มนะครับ พ่อของเขาคือโพเลสโมกนะครับ 14/9 นะครับ พ่อตัวนี้ก็ แล้วก็ กรุ๊ปที่3นะครับพ่อของเขาคือโนเบลนะครับ V8 458/7 นะครับจาก DG Land นะครับ แล้วก็
อะไร ครับ
กรุ๊ปต่อไปนะครับก็จะเป็นของลูกชาวฟาร์มนะครับ PBF นะครับ
ชอบฟัง
Harley Menzo นะครับ ตัวนี้พ่อเขาชื่อ Harley นะครับ แล้วก็กรุ๊ปต่อไปนะครับ ดัสตันนะครับ 376/8 นะครับ
แล้วประโยชน์อะไรฮะมีการประกวดอย่างนี้ อยากรู้นิดหนึ่งนะเผื่อถามเผื่อคนไม่รู้นะ ดีครับนะฮะ
ความเสมอของการจ่ายลูกของพ่อพันธุ์ตัวนั้นๆครับ
จะแม่ไหนก็ตามขอจ่ายลูกได้ดี
ถูกต้องครับ
โอ้โหครับนี่แหละครับเป็นการประกวดที่เป็น
เอาง่ายๆภาษาบ้านเราก็คือพ่อไม่เลือกแม่แม่แบบไหนก็ได้ลูกออกมาเนี่ยมีความลักษณะที่โดดเด่นคล้ายคลึงกันทั้งกลุ่มนะครับ
ทาง แม่ตูดแบนๆพ่อออกมาแม่ตูดใหญ่ตูดแบนพ่อออกมาใหญ่เหมือนพ่อหมดใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
การถ่ายทอดพันธุ ครับหรือ7เรตติ้งใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับลองดูนะครับ
โอเค ครับโอ้ แล้วหมายเลข12โอ้โห ไม่ใช่คนเดิมเลยนี่
ครับได้ตำแหน่งไปนะครับ
ขอแสดงความดีใจด้วยครับ
โอเล่ฟาร์มนะครับนครราชสีมานะครับพ่อของกรุ๊ปนี้นะครับก็คือ MCC Polish Smoke 14/9 นะครับพ่อของวัวกรุ๊ปนี้นะครับ
I tell you, this may be my most difficult decision I've made all day because all of these groups in here were very, very good.
ครับก็ตัดสินใจค่อนข้างยากนะครับท่านบอกว่านะครับแต่ละกลุ่มนะครับถือว่าเป็นโคที่มีคุณภาพที่ดีมากๆนะครับ
What sold me, though, on this group to go ahead and win is this bull calf directly in front of me. I think he just exudes quality. Looks like he could go compete in the United States. Just a very, very nice bull calf and consistent all the way through.
ครับแต่วันนี้ได้ตัดสินให้กลุ่มนี้นะครับเป็นที่หนึ่งนะครับโดยเฉพาะตัวใหญ่นะครับดูจากตัวลูกโคเพศผู้ตัวนี้นะครับท่านก็บอกว่านะครับถือว่าเป็นโคที่มีลักษณะนะครับที่เป็นมาตรฐานนะแบบเดียวกับที่ในอเมริกานะครับค่อนข้างที่จะนะครับแสดงออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็นะครับมีความสม่ำเสมอกลมกลืนไปตลอดของทุกตัวนะครับที่อยู่ในลำดับถัดไปนะครับ
My hat's off to all of the exhibitors. Congratulations.
ท่านก็ขอแสดงความยินดีกับท่านเจ้าของนะครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้จูงวัวทุกท่านด้วยนะครับกราบขอบพระคุณมากครับ
ขอแสดงความยินดีครับ
ต่อไปเฮียครับเป็นลูกอะไรครับเฮียครับ
จะเป็น Red Get of SIRE นะครับก็เมื่อกรุ๊ปที่ผ่านมาจะเป็นวัวเทานะครับเหมือนกันนะครับกรุ๊ปต่อไปก็จะเป็นวัวแดงนะครับในคลาสที่4นะครับ Red Get of SIRE นะครับ
ดีนะครับ
มีโคส่งเข้าประกวดทั้งหมด